โอเคค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์สก็ได้ถือโอกาสนะคะ มาวิ่งจัดส่งน้ำเชื้อนะคะ แล้วก็ได้มาเจอผลงานนะคะของน้ำเชื้อของ SG Cattle Service นะคะ ที่ได้นำเข้ามาเมื่อปีที่แล้วนะคะสำหรับ Mr. Ronco 539 นะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องเฟิร์สอยู่ที่บิ๊กน้องเหล็กน้องเหล็กบิ๊กบรามันนะคะ ก็อยู่ที่ อำเภอสำโรงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ ผลงานของ Ronco 539 นะคะ โอเค นะคะ วันนี้นะคะก็ จะมาสัมภาษณ์นะคะสำหรับ คนดูแลผู้ดูแลนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะของ น้องเหล็กวิกบามันของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ
ครับผม ก๊อฟครับ
ค่ะคุณก็เป็นผู้ดูแลนะคะ น้อง ลูกสาวมิสเตอร์ลอนโคนะคะลูกสาวมิสเตอร์ลอนโค539ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ครับผม อเมนด้าครับ
โอ้ชื่อว่ามิสอแมนด้านะคะ น้องอแมนด้านะคะ ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
8 เดือนครับ
ตอนนี้น้องอแมนด้าอายุ8เดือนนะคะ ก็เป็นลูกสาวของ
แม่ทองคำครับ
แม่ทองคำกับพ่อ
พ่อ ส่วนโก้539ครับ
ก็คือมิสเตอร์รอนโค539นะคะ นี่คือ ลูกสาวของมิสเตอร์รอนโค539นะคะ สวัสดีคนชมนะคะ โอเคค่ะ ก็ เพื่อเข้ามาชมคร่าวๆนะคะ จะเห็นสังเกตนะคะวัวตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นวัวที่ตำแหน่งหางดีมากนะคะ ก็อายุเพียงแค่8เดือนนะคะ แต่ว่ารูปทรงดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ มาชม มาสัมภาษณ์นะคะ ทีมงานของ ทางของบิ๊กน้องเหล็กฟาร์มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวเข้าร่วมเฟรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะรบกวนแนะนำตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมณสิทธิ์ปาวกีครับ หรือว่า ID บามันเหรียญทีมงานของกลุ่มอุบลใต้บามันบีดเดอร์ครับผม
ค่ะเป็นของกลุ่มอุบลใต้บามันบีเดอร์นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ รู้สึกยังไงกับผลงานของมิสเตอร์รอนโค539ตัวนี้คะ
สำหรับดอนโค539 ที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเกิดจนถึงณตอนนี้ การพัฒนาที่เด่นเด่นเด่นเลยคือกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะชัดเจนและเยอะมาก ครับผม ส่วนการพัฒนาวัววัย8 เดือนถือว่า ตอบรับกับสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่จะพัฒนาในด้านกล้ามเนื้อของวัวตัวนี้มากครับ
ค่ะก็เด่นในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะสำหรับ
ครับมัดกล้ามเนื้อที่ชัดเจน
มิสเตอร์ ผลงานของ Mr.Ronco 539 ตัวนี้นะคะเพียงแค่อายุเพียงแค่
8 เดือนครับผม
8 เดือนเท่านั้นเองนะคะ
ครับผม
แล้วก็นอกจากกล้ามเนื้อแล้วไม่ทราบว่าจะชอบส่วนไหนของผลงานของรอนโค539 ตัวนี้คะ
ลึกๆที่เห็นชัดๆคือกล้ามเนื้อและโคนหางที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม
โคนหางนะคะเดี๋ยว
ครับผม ตำแหน่ง
รบกวนอธิบายนะคะว่าตำแหน่งหางอย่างเงี้ยเป็นมีข้อดียังไงนะคะ รบกวนเอามาไว้ทางนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราโชว์ตัวนะคะเมื่อกี้ย้อนแสงนิดนึง
สำหรับวัวตัวนี้ถือขนาดถึงอายุที่จะเล็กที่ยังกล้ามเนื้อที่ยังมายังไม่เต็มเท่าไหร่แต่ว่าจะเห็นได้ชัดเจนว่าค่อนข้างที่จะ เกือบที่จะสุดก้นสุดสะโพกของเขานะครับผม
อ๋อ หมายถึงว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมและโคนหางครับผม
หมายถึงว่าตำแหน่งหางดีมากนะคะ
ตำแหน่งหางดีมากครับผม
เดี๋ยวรบกวน อธิบายช่วยรบกวนอธิบายด้วยนะคะว่า ตำแหน่งหางแบบนี้ค่ะมันช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
ลึกๆคือการเข้าประกวดที่เราต้องการตำแหน่งโคนหางที่จะให้สุดตำแหน่งสะโพกของเรานะครับผม รอแค่กล้ามเนื้อที่เขาเต็มมันก็จะเต็มตรงนี้ก็จะทำให้วัวที่ค่อนข้างจะสวย พอลึกๆคือตำแหน่งโคนหางที่จะมา ช่วงตัดท้ายตรงนี้จะดีมากสำหรับวัวที่เราจะบีบ ให้ดีต่อไปนะครับผม
ก็ สรุปก็คือนะคะตำแหน่งโคนหางนะคะ สำหรับ Mr.Ronco 539 นะคะทำได้ดีมากนะคะแล้วก็ส่วนท้ายนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สะโพกกล้ามเนื้อก็ค่อนข้างดีและขาด้วยนะครับผม กล้ามเนื้อสะโพกรออีกนิดนึงเขาก็จะโชว์กล้ามเนื้อในด้านมัดกล้ามเนื้อสะโพกก็จะชัดเจนกว่านี้ครับผม
สะโพก ก็เพียงแค่อายุ8 เดือนยังได้ขนาดนี้นะคะก็
ครับผม ครับผม
อีกหน่อยนะคะอายุประมาณอีกสัก 4-5 เดือนไหมคะ
ครับผมเขาจะเด่นเรื่องกล้ามเนื้อมากเนื้อมาไว
ใช่ค่ะ ดูริ้วกล้ามเนื้อนะคะตรงนี้นะคะ
ครับ
นี่คือวัวเพิ่งอายุ8 เดือนเท่านั้นเองนะคะ
ครับผมวัวที่หย่านมมายังไม่นานแต่ว่าสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้เร็วปกติวัวหย่านมใหม่ๆก็จะซูบนิดนึงเนาะแต่อันนี้คือเขาหย่านมแล้วนิดเดียวเองเขายังไม่ซูบไม่ผอมนะครับกล้ามเนื้อจะยังอยู่คงที่ครับ
ค่ะ นี่นะคะคือเพิ่งหย่านมมาสดๆร้อนๆนะคะหย่านมเดือนไหนคะ
เดือนที่ผ่านมานี่ครับ
เดือนที่ผ่านมานะคะ
กล้ามเนื้อว่าไม่ซูบเลยครับ
ก็คือเดือนที่ผ่านมานี่เองก็คือเดือน
เฮ้ยไม่ใช่ครับ6
ธันวา
เดือนครับ
ตอนอายุ6 เดือนตอนนี้อายุจะ8
6 เดือนครับ
เดือนนะคะก็คือหย่านมมาแล้ว2
ครับ
เดือนนะคะแต่ว่า ไม่ซูบเลยนะคะดูจาก อันนี้ได้นะคะเขาเรียกว่า ค่ะลำตัวแล้วก็ตรงช่วงโคนหางนะคะคือไม่ซูบเลยนะคะสำหรับน้องอแมนด้านะคะ นี่คือผลงานของมิสเตอร์รอนโค539นะคะอีกจุดหนึ่งนะคะที่เฟิร์สเห็นนะคะที่ วัวตัวนี้ทำได้ดีเลยนะคะก็คือ เรื่องของ ความมนนะคะความกลมของตูดนะคะ สวยมากนะคะนอกจากตรงโคนหางนะคะ โอ้
กล้ามเนื้อท้ายดีครับ
กล้ามเนื้อท้ายดีมากนะคะสำหรับลูกสาวของรอนโค539นะคะ หล่อมากๆครับ <laughs> วัวตัวนี้นะคะลูกสาวของรอนโคเป็นตัวเมียนะคะเป็นวัวตัวเมียเพศเมียนะคะ ใช้น้ำเชื้อแยกเพศนะคะของมิสเตอร์รอนโค539นะคะ มีความเชื่องมากนอกจากในเรื่องของกล้ามเนื้อนอกจากเรื่องของโคนหางไม่ทราบว่า ชื่นชอบส่วนไหนอีกคะสำหรับวัวตัวนี้
คือวัวตัวนี้เขาสามารถแก้จุดด้อยของแม่เขาได้ดี ซึ่งแม่เขาอยู่ฝั่งโน้นเนาะแต่พอดีเขาจะแก้จุดเล็กๆน้อยๆของแม่เขาได้ดี
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นพวกข้อขาที่ค่อนข้างที่จะดีแข็งแรง
ได้ค่ะ
ตั้งแต่แรกเกิดไม่มี ข้อขาดีเนี่ยดีครับผม
ค่ะ ก็คือวัวตัวนี้สามารถแก้ไขแม่ได้นะคะแม่ของเขาเป็นสายไหนคะ
ครับแก้จุดอ่อน ต้องถาม
โอเคค่ะ
ที่ดูแล
ค่ะทราบสื่อทราบ มาได้นะคะก็คือแม่ของเขาเป็นลูกของวินเชสเตอร์แมกนัม999/3ใช่ไหมคะก็แม่ของเขา วัวตัวนี้นะคะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของข้อขาได้นะคะ นี่คือข้อขานะคะสามารถแก้ไขแม่ได้เดี๋ยวเราไปชมแม่ของเขาไปแวบๆดูแม่ของเขานะคะอยู่คอกไหนคะเดี๋ยวพาชมไปหน่อย
ข้อที่หนึ่งครับ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว เราไปชมแม่นะคะว่า ลูกสาวของรอนโค539นะคะสามารถที่จะแก้ไข แม่ได้นะคะ นี่คือแม่ของ น้องอแมนด้า
เขาจะดุหน่อย
นะคะ
ต้องเดี๋ยวให้ ถ้ากลิ่นแปลกๆเขาจะดูหน่อยมาจับ มาจ้ะ
สวยงามครับขอบพระคุณมากนะคะคุณวิกนะคะ
เอาไปใช้
ไม่เป็นไรค่ะถ่ายนอกคอกก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวรบกวน ช่วยอธิบายด้วยนะคะเมื่อกี้ที่แบบว่า
เอาไปทอดใส่ละมา
แจ้งว่า สามารถที่จะแก้ไขแม่ได้นะคะสำหรับมิโซรอนโค
คุณปั่นเร็ว
น้องเฟิร์ส
539ค่ะ
ดูข้อเลยก็ได้ครับข้อ
ก็ ที่เมื่อกี้ได้แจ้งไปใช่ไหมคะว่าสามารถแก้ไขแม่ได้นะคะสำหรับมิสเตอร์รอนโค539นะคะ
ครับผม
ก็ ตัวนี้แม่ชื่อว่าแม่ทองคำใช่ไหมคะ
ทองคำ แม่ทองคำ
แม่ทองคำนะคะ อายุประมาณกี่ปีแล้วคะ
ลูกสี่ ลูก8 ปีพอ8 ปีพอไง8 ปีป่ะ วัน
2012
12 10 2012 10 นะ10 ปี
10 ปีครับผม 10 ปี
แม่น 10 ปี
ก็วัวแม่พันธุ์ตัวนี้นะคะ อายุ10 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าให้ลูกสุดยอดมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปชม น้องอแมนด้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เพิ่งวัวเพิ่งอายุ8 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำกล้ามเนื้อได้ดีนะคะ ความ smooth นะคะของกล้ามเนื้อ รูปทรง นะคะ มีความเชื่องด้วยนะคะ วัวตัวนี้มีความเชื่องด้วย
ไม่น่ามาลูกมาเร็ว ไม่น่ามา เร็ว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 มา เร็วมาเร็วมามา เร็วเร็วมามา โอเค
โอเค ชอบตำแหน่งหางมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คือตัวแม่วัวตัวนี้นะคะ ในอนาคตนะคะ ทำไมเราถึงบรีดวัวให้มีตำแหน่งหางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะในอนาคต วัวตัวนี้จะเป็นกลายเป็นแม่พันธุ์ในต่อไปนะคะ ซึ่งจะทำให้ ลดปัญหานะคะ การมดลูกทะลักได้นะคะ เพราะว่า โคนหางนะไอโคนหางของ โคนไอตรงมดลูกของเขานะคะ จะอยู่ที่สูงนะคะจะไม่ได้ย้อยลงต่ำนะคะ เพื่อที่จะ ป้องกันปัญหาในการมดลูกทะลักในอนาคตได้นะคะ สวยงามมากๆครับตัวนี้นะคะ อายุเพียงแค่8 เดือนนะคะ อยู่ที่หนองเหล็กบิ๊กปรามันนะคะอำเภอสำโรงจังหวัด อุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ดูแลนะคะ ว่าชื่นชอบส่วนไหนของวัวตัวนี้นะคะ
ทุกอย่างครับ
<laughs> ตอบง่ายมากเลยนะคะ ตอบง่ายมากเลยทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์สก็ได้มา วิ่งจะส่งน้ำเชื้อนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสดีนะคะ ที่ได้มาเห็นผลงานนะคะ ได้ชมผลงาน ลูกวัวนะคะ ที่เกิดจากน้ำเชื้อของ SG Cattle Service ของเรานะคะ ที่ได้นำเข้ามาเมื่อ ปีที่แล้วนะคะ เราโค้39นำเข้ามาปี 62 นะคะ ก็ได้เห็นผลงานในประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ ถือว่าเป็นผลงานที่ประทับใจนะคะสำหรับ ผลงานของรอนโค539 นะคะ โอเคค่ะไม่ทราบว่ามีอะไรจะฝากไหมคะสำหรับที่ ทีมอีสานใต้ใช่ไหมคะ
ครับกับกลุ่มอุ
ค่ะ
บลใต้บราหมันบรีดเดอร์ครับผม
โอเคค่ะ
ก็ฝากติดตามกลุ่มเล็กๆของเรานะครับที่กำลังรวมกลุ่มและพัฒนาวัวบราหมันให้พัฒนาสู่เพื่อจะเดินสนามในวันต่อไป
ค่ะ
ส่วนหลักๆที่ใช้น้ำเชื้อส่วนมากก็จะเป็นน้ำเชื้อ SG ที่เป็นแยกเพศของเราเนาะที่ว่าใช้แล้วค่อนข้างที่จะโอเค
ค่ะ
เพราะว่าการบีดวัวเราก็เห็นผลงานคือติดตามมาตั้งนานแล้วก็เจอที่ว่าอย่างตัวเนี้ยแม่ตัวนี้เขาจะเป็นวัวค่อนข้างที่กล้ามเนื้อไม่ค่อยเด่นเนาะพอเรามาใส่มิสเตอร์รอนโคเข้าไปก็จะเห็นพัฒนาว่า
ค่ะ ค่ะ
มิสเตอร์รอนโคสามารถแก้ในเรื่องกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างที่ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอฝากกลุ่ม
กับ
อุบลใต้นะคะ
บนใต้ บนบาร์มันบีเดอร์ด้วย
วามันบีเดอร์นะคะขอบพระคุณ
ติดตามกลุ่มเล็กๆครับเพื่อ
น้องเฟิร์สก็ต้องขอ จากไปกับน้องอแมนด้านะคะวนเดินวนรอบหนึ่งสวยๆนะคะ
สุดยอด ขากันคอนมันก็ดี
ก็อยู่ในช่วงการฝึกนะคะ
มาเลย
โอเคค่ะขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราติดตามนะคะว่าน้องเฟิร์สจะไปส่งน้ำเชื้อจังหวัดไหนนะคะแล้วก็จะ อาจจะไปเยี่ยมชมนะคะผลงานของ น้ำเชื้อของ SG อีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ น้องๆเหล็กฟาร์มด้วยนะคะขอบพระคุณพี่กอบค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ